ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมวูดดี้แล้วเอเกมแมน AGM แล้วก็วันนี้ก็จะมาให้จัดเรือตามนี้เลยก็ ผมก็จะจัดเรือลุย quest 75 ของ ด่านอีนี่ ด่าน normal ก็จะเคลียร์ normal ให้เสร็จประเทศ 1 แล้วก็นี่คือการจัดเรือของผมที่ผมจะเคลียร์ normal แล้ว ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดติดตาม และกดแชร์กันเยอะๆนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้กับ เอเกมแมน AGM เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของต่อไปแต่กันคลิปหน้า ก็ see you again goodbye กับ เอเกมแมน AGM บ๊ายบาย